เช็คด่วน อาหารสำเร็จรูป หรือ UPF อาหารที่คุณกินอาจทำร้ายตับโดยไม่รู้ตัว พิมพ์ UPF คืออะไร Ultra Processed Food หรืออาหารสำเร็จรูป หรือแปรรูปเยอะ เป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการผลิตหลายขั้นตอน มีการใส่สารปรุงแต่ง สี กลิ่น รส น้ำตาล เกลือ และไขมันสูง เพื่อให้เก็บได้นานและรสชาติจัดจ้าน พิมพ์ อาหารทอดหรือของว่างสำเร็จ 1. อาหารทอดหรือของว่างสำเร็จ ไส้กรอก แฮม นักเก็ตไก่หรือนักเก็ตปลา มันฝรั่งทอด ขนมถุง ป๊อปคอร์น มันฝรั่งแผ่นปรุงรส พิมพ์ อาหารพร้อมทานหรือกึ่งสำเร็จรูป อาหารกระป๋อง เช่นปลากระป๋องในซอส ซุปก้อนหรือผงซุปสำเร็จรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซอสปรุงรส มายองเนส ซอสมะเขือเทศ ซอสบาร์บีคิว พิมพ์ อาหารแช่แข็งและฟาสต์ฟู้ด อาหารแช่แข็ง พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ เกี๊ยวซ่า พิซซ่าสำเร็จรูป เบอร์เกอร์แฟรนไชส์ ไก่ทอดแฟรนไชส์ เบเกอรี่อุตสาหกรรม ขนมปังแผ่นสำเร็จรูป ใส่สารกันบูด โดนัท ครัวซอง เค้กสำเร็จรูป วงเล็บ ทำไม UPF ถึงทำร้ายตับได้ 1. น้ำตาลสูง ทำให้เกิดไขมันพอกตับแม้ไม่ได้ดื่มเหล้า 2. ไขมันไม่ดี ทรานส์ หรืออิ่มตัวสูง ทำให้เกิดการอักเสบในตับ 3. สารกันบูดและสารปรุงแต่งต้องผ่านการกรองที่ตับ ทำให้ตับทำงานหนัก 4. เกลือสูง กระทบการไหลเวียนเลือดและความดัน พิมพ์ checklist ว่าคุณเสี่ยงตับล้าหรือไม่ 1. กินอาหารสำเร็จรูปหรือของทอด เช่น ไส้กรอก นักเก็ต แฮม เฟรนช์ฟรายส์ เกินสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง 2. ดื่มน้ำอัดลม ชานมไข่มุก หรือเครื่องดื่มหวานทุกวัน 3. กินขนมขบเคี้ยว หรือขนมถุง เช่น มันฝรั่งทอด ขนมกรอบปรุงรสเป็นประจำ 4. รู้สึกแน่นท้อง อ่อนเพลีย หรือเจ็บชายโครงขวาบ่อย ถ้าตอบใช่มากกว่า 2 ข้อ เท่ากับตับคุณอาจกำลังทำงานหนักเกินไปแล้ว วงเล็บ วิธีดูแลตับลดเสี่ยงโรค 1. ลดการกินอาหารสำเร็จรูป หรือของหวาน หรือของทอด 2. เพิ่มผัก ผลไม้สด อาหารต้ม นึ่ง ย่าง 3. ดื่มน้ำมากขึ้น และออกกำลังกายสม่ำเสมอ 4. เสริมด้วยสมุนไพรที่ช่วยบำรุงตับ เพื่อช่วยฟื้นฟูและขัดสารพิษอย่าง ขมิ้น บีทรูท แดนดิไลออน อาร์ติโชก พริกไทยดำ ตรีผลา วงเล็บ มะขามป้อม สมอพิเภก สมอไทย
ใครดูคลิปนี้ให้กำลังใจพี่เฉินเล็กๆน้อยๆด้วยการพิมพ์คำว่าพี่เฉินเทรดเพื่อเมียใต้คลิปนี้พี่เฉินขอบคุณมากครับ
จุดประสงค์ในการทำซีรีส์การเทรด 1. ตั้งใจอยากทำเงินไดอารี่บันทึกความทรงจำให้กับลูก 2. เป็นเพื่อนร่วมทางและเป็นตัวอย่างกับคนรุ่นหลัง แสดงถึงความที่จริงไม่มีในห้องเรียน และตีแผ่เรื่องจริงในโลกของการลงทุน